นะครับคือวัวลานของทีมงาน ผู้ช่วยรินบ้านห้วยนะครับ ซึ่งมีวัวลานตัว เก่งๆบารองบานอกนะครับ มีทีเด็ดนะครับขอติดตามผลงานของทีมงานผู้รินบ้านห้วยนะครับ นะครับนี่คือวัวลานตัวเก่งอีกตัวหนึ่งนะครับของ ผู้ช่วยรินนะครับ ซึ่งเพิ่งได้มาจากข้อของเสียโบ้เนาะ
ครับ
เสียโบ้หน้า1,300นะครับอันนี้ก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ บาร์ไหนที่อยู่กับทางเสียโบ้นะ
เข้า
ที่เขาบอกไว้นะ
บาขานครับ
บาคานเนาะ ตั้งใจจะมาวางตำแหน่งไหนตัวนี้
บาซีครับ
ตั้งใจมาวางบาซีเนาะตัวนี้
แต่ว่าผมไปซ้อมผูกนอกมาดีก็เลยต้อง
จะลองดูก่อน
ครับ
สนามแรกอาจจะลองบานอกดูก่อน นะครับเนี่ยครับเพราะว่าเพิ่งได้มานะครับ เดี๋ยวทางการเปิดให้เล่นเมื่อไหร่นะครับ
น่าติดตาม
น่าติดตามนะครับตัวนี้นะครับเนี่ย นี่แหละครับ วัวลานตัวเก่งของทีมงานผู้ช่วยรินบ้านห้วยนะครับเนี่ย ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับตัวนี้
ม้าบินครับ
หมาบินนะครับเนี่ยหมาบินตัวนี้เป็นวัวลานรุ่นไหนตัวนี้ รุ่นเล็กนะ
รุ่นเล็ก
รุ่นเล็กนะครับเนี่ย นะครับบา
นอกได้ลองได้ครับ
บานอกได้ลองได้เนาะ เนี่ยนะครับบานอกได้ลองได้ ผลงานเขาเป็นไงบ้างครับ ผลงานเขา เราให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
5 ไฟ
5 ไฟต์
บาหลอง
บารอง5 ไฟต์ ชนะหมดเลยนะครับเนี่ย5 ไฟต์ชนะหมดเลย นะครับเนี่ยนะครับหมาบินน่าติดตามผลงานนะครับ ครับโบราณตัวเก่งตัว ทีเด็ดตัวหนึ่งนะครับ ของ ผู้ช่วยรินบ้านห้วยนะครับเนี่ย นะครับผู้ช่วยครับชื่ออะไรตัวเนี้ย
โอเงินครับ
โพเงินนะครับตัวเนี้ยเนี่ยครับลูกเกิดที่ไหนนะที่ทราบมานะพูดง่าย
งัวเกิดจาก ราชบุรีครับงัว
วัวลูกเกิดราชบุรีเนาะ
เอฟปุ๋ย
อ๋อเจ๊ปุ๋ยราชบุรีนี่ได้มานานนะครับเนี่ย
ช่วงโควิดนะครับ
ช่วงโควิดนะครับช่วงวัวซื้อก็วัวเป็นวัวรุ่นเล็กใช่ไหมรุ่นเล็กมาเนาะ ผลงานเขาเป็นไงครับบาลอง
ครั้ง
20 ครั้ง
แพ้สอง
แพ้2 ครั้งก็คือตามที่เรานั่งคุยกัน2 ครั้งนั่นคือแพ้ไม่ใช่แพ้ตัวเขาเนาะแพ้ในคานนะพูดง่ายเนาะแพ้ในคานแพ้คนเกียรติครั้งหนึ่ง
แล้วก็ตัวไหนตัว
ตัวไหนอีกตัวหนึ่งนะครับ2 ครั้งนะครับ ผลงานล่าสุดเขานานยังล่าสุดนี้
ตอนที่จะสั่งหยุดครับ
ก็
หลังเดือนออกมา
อ๋อก็ชนะมาใช่ไหม นะครับชนะมานะครับสนามล่าสุดนะครับน่าติดตามมากนะครับนี่นะครับคือวัวลาน ของทีมงานผู้ช่วยริน บ้านห้วยนะครับเนี่ยครับ ฝากติดตามผลงานทีมงานนี้นะครับ